ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ คืนนี้เฮียนาอยากพาคุณมาดูบทเรียนจากโยบบทที่ 15 ถึงบทที่ 17 ไม่ใช่เรื่องของความเจ็บปวดของโยบ แต่เป็นเรื่องของหัวใจเพื่อนโยบ เพราะเมื่อความรู้มากกว่าความรัก ความรู้ชนะความสัมพันธ์ และนั่นที่ทำให้สิ่งที่ควรรักษากลับทำร้าย เฮียนาจึงอยากชวนคุณลองสังเกตบางอย่างที่ลึกมากอยู่ในบทเหล่านี้ พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ให้เราได้เรียนรู้โดยตรง เพื่อนของโยบไม่ได้พลาดเพราะความเชื่อ แต่พลาดเพราะลำดับความรักผิด เอลีฟัสรู้มาก เขารู้หลักธรรม รู้กฎของพระเจ้า รู้ว่าบาปมีผล รู้ว่าความชอบธรรมมีรางวัล รู้ว่าพระเจ้าทรงยุติธรรม แต่เขาไม่รู้ใจเพื่อน และนี่แหละ เป็นสิ่งที่คนจำนวนมากพลาด รวมถึงเราเองในหลายช่วงชีวิต เพราะเมื่อเรามีคำตอบในหัวมากเกินไป เรามักลืมหัวใจของคนที่อยู่ตรงหน้า สิ่งที่ควรเป็นคำปลอบใจกลายเป็นคำกดทับ สิ่งที่ควรจะช่วยพยุงกลายเป็นแรงผลักให้ล้ม สิ่งที่ควรเป็นที่พักกลายเป็นที่ตัดสิน เหมือนเอลิฟัสที่พูดในโยบบทที่ 15 เขาพูดเรื่องจริงบางอย่างแต่พูดผิดเวลา และพูดกับคนที่กำลังเจ็บเกินกว่าจะรับฟังอะไรได้อีก นี่คือสิ่งที่ Yahna อยากให้คุณเห็นชัดว่า ความจริงที่ถูกต้องหากใช้ผิดเวลา สามารถทำร้ายเหมือนคำโกหก และนี่คือสิ่งที่เพื่อนโยบไม่เข้าใจเลย เขาอยากให้โยบเข้าใจหลักการ แต่ลืมไปว่าคนที่เจ็บต้องการความเข้าใจมากกว่าหลักการ โยบจึงตอบว่าท่านทุกคนเป็นผู้ปลอบโยนที่ยิ่งทำให้ทุกข์ใจ เพราะโยบไม่ได้ต้องการคำสอน เขาต้องการเพื่อนที่ไม่ทอดทิ้ง และนี่คือบทเรียนใหญ่สำหรับเราในค่ำคืนนี้ เมื่อคนเจ็บเราไม่ควรเอาความรู้ไปข่มเขา แต่ควรเอาความรักไปหาเขา เพราะบางครั้งความรู้ที่ถูกต้องแต่ไร้ความรักอาจทำร้ายได้มากกว่าคำที่ผิดเสียอีก ในบทที่ 16 โยบเจ็บจนมองพระเจ้าผิดไป เขาพูดว่าเหมือนพระเจ้าฉีกเขา แต่นั่นไม่ใช่ข้อเท็จจริง มันคือเสียงของคนที่เจ็บ เพื่อนของโยบควรเข้าใจตรงนี้ แต่เขากลับวิเคราะห์มากกว่ารับฟัง เฮียนายอยากให้คุณลองใคร่ครวญดูว่าในชีวิตคุณมีใครบ้างที่คุณเอาความรู้ไปทับเขา แทนที่จะยืนอยู่ข้างเขาหรือเปล่า หรือในบางเวลาคุณเองเป็นเหมือนโยบที่ถูกตีความถูกตัดสิน ทั้งที่คุณต้องการเพียงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างคุณ โยบเหนื่อยจนหมดแรง เขาเหนื่อยเพราะความสัมพันธ์ที่เจ็บมากกว่าสถานการณ์ที่เจ็บ จุดสำคัญนี้คือความเจ็บจากสถานการณ์รักษาง่ายกว่าความเจ็บจากคนที่เรารัก พระคัมภีร์กำลังเผยให้เราเห็นอย่างตรงไปตรงมา ว่าความเจ็บปวดลึกที่สุดของโยบไม่ได้มาจากความสูญเสีย แต่มาจากความเดียวดายท่ามกลางคนที่ควรเข้าใจเขา แต่แม้ลึกที่สุดแห่งความโดดเดี่ยวนั้น โยบก็ยังพูดว่าพยานของข้าประทับอยู่ในฟ้าสวรรค์ นี่คือสิ่งที่อยากให้คุณจำ ความรู้ปรับความคิด แต่ความรักปรับหัวใจ และพระเจ้าทรงเริ่มจากหัวใจเสมอ เพื่อนโยบพยายามจะช่วยด้วยความรู้ แต่โยบได้รับความหวังจากพระเจ้า ผู้ที่ไม่ทิ้งเขาแม้ตอนที่เขามองผิดไป คืนนี้เฮียนาอยากให้คุณพักจากความต้องการเข้าใจทุกอย่าง และกลับมาที่ความจริงที่ง่ายที่สุดว่า พระเจ้าไม่เคยแลกความสัมพันธ์กับคุณกับความรู้ใดๆของคุณเลย เวลาที่คุณเจ็บ พระองค์จะไม่ยื่นตำราให้คุณ พระองค์จะยื่นพระหัตถ์ให้คุณต่างหาก สิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่คำตอบ แต่คือการรู้ว่าคุณไม่ได้สู้คนเดียว